สวัสดีคือเก่าครับผม พบกันอีกแล้วครับชิบหายการช่าง มาแล้วครับมาแล้วครับ แต่เศร้าขอดคำ เรามาดูเทคนิคการทำภาพสวยๆสวยงาม เนี่ยที่สำคัญต้องมีนะครับนี่ครับ รับรองครับ ทำแบบนี้ก็ไปสวยงามฟุ้งฟิ้งแน่นอน นี่ไหมมันก็จะมีเศษข้าวลอกแค่แร่อยู่ แล้วเราก็เอาเศษข้าวลอกแค่แร่นั้นทิ้งครับ เราทำแบบนี้ก็คือว่าเอาส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป นี่ นี่ สังเกตครับมันจะมีส่วนที่ไม่จำเป็นอยู่เห็นไหมเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ข้าวลอกแค่แร่อยู่ นี่อันนี้เราก็ทำความสะอาดเทออกแล้วทำความสะอาดแล้วก็เทใส่ครับ อันนี้ต้องใช้ความสามารถ นิดนึงนะครับจากประสบการณ์ สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพอเราทำเสร็จแล้วก็เทใส่กลับไปเหมือนเดิมครับ รับรองว่าสวยงามมันไทยแน่นอน นี่ แล้วก็เขย่าเขย่านิดนึง เขย่าซ้ายเขย่าขวา แล้วก็หมุนแล้วก็หมุนแล้วหมุนหมุนหมุนเห็นไหมมันจะขึ้นมาแล้วนะ เห็นไหม นี่เห็นไหมมันจะหมุนหมุนขึ้นมาแล้วนะ เสมอกำสมันเกือ เนี่ยมันจะขึ้นมาเสมอกันเห็นไหมครับสวยงามครับ พอสวยงามแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ขันน็อต ให้เรียบร้อย จบสิ้นเป็นอันเสร็จพิธี เห็นไหมสวยงาม นี่ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ครับเราก็จะทำ ให้ใหม่ ทำให้สวยงามๆ เห็นไหมครับนี่ ปัดเช็ดๆถูๆเห็นไหม เห็นครับดูแล้วจบแล้วอย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe ด้วย อย่าลืมอย่าพลาด สวยงามบรรไทย โอเคจบข่าว โอ้ยว่าเขาออกบินมาแล้ว
อะไร
ที่บูจี
จ้ะ
ที่เราเคยบินตัวไปแล้ว
กลับไปแล้วนะไปเตี้ย
กี่บาทอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ที่ อัน ลงมาข้าง ติ๊กมั้ง มาต่างที่กัน ไปนี่ นี่ก็ไป ว่า ลองดีต้อง
สวยงามบ้านไทย